สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันคือเก่าพี่น้องครับ <laughs> กับบ่าวเปี๊ยกครับ โอ้ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศที่หนาวคือเก่าล่ะพี่น้องครับ จัดเมนูซอยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ได้เป็นอันดอกจอกครับพี่น้องนี่ หรือว่าตาเขิงเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งครับ โอ้ ซอยจุ๊ มื้อนี้ก็ลืมคือเก่าพี่น้อง ลืมแนวแก้คาวครับ แก้หนาว <laughs> เบิ่งพี่น้อง นี่ว่าพูดเพิ่นว่ามันนั่นหยาบ สุดยอดพี่น้อง โอ้ ผักเขาก็หลายอย่าง ผักกาดหิน มะเขือ ผักสลัด เข้าท่าด้วยเหรอพี่น้อง พี่น้อง สายซดคือเก่า <laughs> เสียหลักมื้อนี้พี่น้อง บ่มีแก้หนาว มื้อนี้ผมจัดเป็นจุ๊ดิบเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้ต้ม ทุกเทื่อผมสิต้มครับ ลองเบิ่งครับ บ่ให้ไผตั๋วได้นะ บรรยากาศในริมโขงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ข้างหลัง โอ้ คักคัก หนาวครับมื้อนี้ เย็นลงกว่าเก่าเย็นลงกว่าเมื่อวานนี่ครับบรรยากาศ ลม แม่นแท้อยู่ใกล้ๆกัน แถวน้ำโขงนี่พี่น้องอายน้ำมันขึ้นมาโอ้แห้งหนาวครับ <laughs> ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดดีแท้ล่ะ สุดยอดพี่น้อง แก้วว่าขม คุณอุตัวขมพร้อมพี่น้องมื้อนี้ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ แนะนำพี่น้อง <laughs> คันไผบ่มีแขวกินบ่ได้เด้ออันนี้เด้อ ยำปุ๊บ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 เดียว อันสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ เข้าท่าอยู่ อีกแบบนึงครับพี่น้อง อันนี้ เอาไปย่าง นี่ ผมเคยเอาไปย่างแล้วพี่น้อง คักขนาดเลยครับ ย่างแล้วมันสิพลอย แล้วก็ยำนุ่มดีพี่น้อง นี่ผมว่า ผมเห็นเพิ่นกินนะ ผมก็อยากเอามาลองเบิ่งคือกัน ว่ามันกรุบกรุบกรุบบ่ ก็แม่นคือความเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าเอาไปย่างก็สิแซ่บครับ แซ่บกว่าซอยจุ๊แบบดิบๆนี่เด้อ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามชมคลิปของบ่าวเปี๊ยกครับพี่น้องครับ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ